นิทานเรื่องลูกหมูสามตัว ปุกปุย มัดหมี่ และอิดจิ๋ว ออกเดินทางจากบ้านแม่ พวกเขาเดินอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจี ท้องฟ้าสดใส มีเมฆลอยฟุ้ง ปุกปุยรีบสร้างบ้านจากฟาง มันดูเบาและอ่อนแอ แต่เขาก็พอใจ ยิ้มกว้างในบ้านใหม่ของตัวเอง ส่วนมัดหมี่สร้างบ้านด้วยไม้ มันดูแข็งแรงกว่าบ้านฟางนะ แต่ยังมีช่องโหว่เยอะเลย และอิดจิ๋วสร้างบ้านด้วยอิฐ สร้างนานกว่าตัวอื่นค่อยๆวางทีละก้อนอย่างใจเย็น เจ้าลมโกก หมาป่าตัวโตปรากฏตัว เป่าบ้านฟางจนปลิวกระจาย แล้วเป่าบ้านไม้จนพัง ปุกปุยและมัดหมี่รีบหนีไปหาอิดจิ๋วที่บ้านอิฐทันที เจ้าลมโกกเป่าบ้านอิฐสุดแรงแต่ไม่ขยับ เขาตัดสินใจปีนลงปล่องไฟ แต่อิดจิ๋วเตรียมน้ำร้อนรอไว้ เจ้าลมโกกหนีไป ไม่กลับมาอีกเลย ข้อคิด ความอดทน และความพยายามจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ